ค่ะก็มาพบกับ Sales กิ๊ฟเก๋อีกเช่นเคยนะคะ ก็วันนี้จะมาแนะนำเรื่องถ้าเกิดว่าลูกค้าสนใจฟรีดาวน์นะคะในช่องของ Sales กิ๊ฟเก๋เองเนี่ยก็คือจะเน้นในเรื่องของส่วนฟรีดาวน์ทุกรุ่นนะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจนะคะ แต่อาจจะยังไม่ทราบว่า เงื่อนไขในการออกรถฟรีดาวน์ต้องทำยังไงบ้างนะคะ เดี๋ยววันนี้จะ Sales กิ๊ฟเก๋จะบอกมาเป็นข้อๆแล้วกันเนาะก็อย่างข้อที่1นะคะในส่วนของถ้าลูกค้าเป็นลูกค้าเก่า Toyota นะคะ สามารถที่จะออกรถฟรีดาวน์ได้นะคะ เงื่อนไขก็คือลูกค้าค่ะต้องมีสำเนาทะเบียนรถนะคะผ่อนเกิน2ปีขึ้นไปนะคะ ซึ่งตรงนี้ถ้าเกิดว่าลูกค้ามีประวัติผ่อนตรง2ปีขึ้นไปนะคะ อันนี้คือสามารถฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ โดยที่ไม่ต้องใช้คนค้ำนะคะ ข้อที่2ก็คือถ้าลูกค้าใช้รถยี่ห้ออื่นแล้วต้องทำยังไงล่ะ ถ้าไม่ใช่เป็นลูกค้า Toyota เลยอะค่ะ จะต้องซื้อรถเนี่ยจะต้องทำยังไง ถ้าเกิดว่าสนใจในเรื่องฟรีดาวน์นะคะ ก็อย่างที่2ก็คือว่าลูกค้าค่ะก็เหมือนเดิมเลยค่ะ ก็คือมีสำเนาทะเบียนรถนะคะ ผ่อนครอบครองรถเกิน2ปีขึ้นไปนะคะ รถลูกค้าต้องยังไม่ขายนะคะ ยังมีการผ่อนต่ออยู่เนาะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยคือลูกค้าสามารถฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ ก็และต้องไม่ต้องใช้คนค้ำด้วยนะคะ อย่างที่3ก็คือว่า ลูกค้าทำอาชีพอะไรถึงจะสามารถฟรีดาวน์ได้นะคะ ก็อาชีพเนี่ยมันจะแยกหลายอาชีพอยู่เนาะ ซึ่งอันนี้คือจะบอกเป็นอาชีพหลักแล้วกันนะคะว่าถ้าเป็นพนักงานบริษัทนะคะทั่วๆไปเลย ถ้าลูกค้าทำงานบริษัทเกิน2ปีขึ้นไปนะคะ ก็สามารถฟรีดาวน์ได้โดยไม่ต้องใช้คนค้ำนะคะ หรือลูกค้าเป็นตำแหน่งนะคะผู้จัดการนะคะทำงานแค่1ปีก็พอค่ะ ถ้าเกิดว่า1ปีเนี่ยก็คือเป็นตำแหน่งผู้จัดการนะคะ อันนี้ลูกค้าสามารถ ฟรีดาวน์ได้โดยไม่ต้องใช้คนค้ำนะคะ ซึ่งตัวนี้ถ้าเกิดว่าลูกค้าบอกว่าทำงานอย่างอื่นล่ะ ถ้าไม่ได้เป็นพนักงานบริษัท ข้าราชการนะคะรัฐวิสาหกิจ อันนี้ก็ได้นะคะเข้าร่วมเหมือนกันนะคะ ซึ่งในองค์กรนะคะทำงานเกิน2ปีขึ้นไปเนี่ย อันนี้ก็คือฟรีดาวน์ได้นะคะ ในส่วนของถ้าลูกค้าทำอาชีพอื่นล่ะ อย่างเช่นค้าขายนะคะ ขายของออนไลน์ ขายของในตลาด หรือขายของในเพจอะไรก็แล้วแต่นะคะ อันนี้ก็ฟรีดาวน์ได้นะคะ ลองติดต่อมาที่ Sales กิ๊ฟเก๋ตามช่องทางที่ใน ไลน์นะคะ หรือว่าเบอร์โทรนะคะ ตรงนี้เนี่ยคือ Sales กิ๊ฟเก๋เนี่ยสามารถช่วยลูกค้าออกรถได้ในราคาฟรีดาวน์ได้นะคะ บางทีลูกค้าไม่ต้องเข้าในเงื่อนไข อาชีพที่ Sales กิ๊ฟเก๋บอกก็ได้นะคะ แต่ว่าขอให้ลูกค้าลองทักมาคุยกับเราก่อนว่าโอเคลูกค้าเนี่ย ติดปัญหาตรงไหนจุดไหนนะคะ เราสามารถช่วยลูกค้าได้นะคะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยโจทย์ของการทำช่องนะคะของ Sales กิ๊ฟเก๋เองเนี่ยคือ อยากจะให้ลูกค้าออกรถฟรีดาวน์ได้ทุกรุ่นอยู่แล้วนะคะ ซึ่งตรงนี้ถ้าลูกค้าท่านไหนติดปัญหาอะไรนะคะ สามารถ ทักมานะคะ หรือฝากติดตามที่ช่องของ Sales กิ๊ฟเก๋หน่อยนะคะ ก็ยังไงก็เดี๋ยวจะมาบอกโปรโมชั่นฟรีดาวน์ให้ลูกค้าเรื่อยๆนะคะ วันนี้ Sales กิ๊ฟเก๋ก็ขอจบนะคะ การคุยบอกเรื่องอาชีพนะคะ เรื่องเงื่อนไขการออกรถฟรีดาวน์นะคะ เป็นยังไงเดี๋ยว EP หน้าเดี๋ยวลองดูว่า Sales กิ๊ฟเก๋จะมาให้ข้อมูลอะไรลูกค้าเพิ่มเติมนะคะ วันนี้ Sales กิ๊ฟเก๋ก็ขอ ไปแล้วนะคะ โอเค ขอบคุณค่ะ